อ้าวมาดูนะช่างใหญ่ประกอบตัวน้อยนะคะตัวน้อยนี่คือต้องระวังให้มากค่ะ ระวังให้มากที่สุดนะคะเพราะว่า มันตัวเล็กระวังโรเตอร์มันจะชนทองแดงนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะใส่ยากหน่อยพลพันก็พันยากมากนะคะ พลพันก็พันยากยากเพราะมันตัวน้อย มันตัวน้อยมากๆเลย
ชนก็ตัวนี้ลงก่อน
นี่มันชนใช่ไหมก็เอาไว้
เออ
โรเตอร์เอาแกนมาลงก่อนอ่ามันชนใช่ไหม
ที่มันมาชนพวก
อ่า
กิ๊บพวกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันชนเนาะก็อย่าฝืนมันก็เอาโรเตอร์ลงไปก่อนเลยเอาแกนเอาโรเตอร์ลงไปก่อนแล้วเปลี่ยนบูชเสร็จเนาะ
มืองะๆออกหน่อยก็ได้มันชนตรงไหน
เนี่ย นี่ มันชนตรงไหนก็จัดการ
อืม
เอามือมันแงะๆมันออกหน่อยนะจ๊ะ มันชนใช่ไหม ก็ยุยุมันออก
อืม
ยุยุมันออกหน่อย
บางที บางทีคนไปเปลี่ยนบูทงวดหน้างวดหลัง อืมโอเค
อ้าวหมุนได้แล้ว ต้องขยับจัด
ดูก่อนว่า
ทางให้มัน
ฝาหลังอยู่ไหนเอ่ย
นี่ฟ้าอยู่นี่
ฝาหลังจะอยู่ตรงหัวหรืออยู่ตรงล่างวะ อยู่ข้างบนเหรอไม่มีพลาสติกเหรอ อยู่บนหัวนะอยู่บนหัวเราก็ใส่บนหัว
อันนี้ลูกค้าส่งมา ลูกค้าส่งมาแบบนี้
ดูที่ว่า
มันหมุนไหม
อืมเท่าแก๊ปมันไหม
ดูซิว่ามันหมุนเข้าแก๊ปไหม มันหมุนได้ไหม
วงแหวนรวมอะไรไหม
ไม่มี
นี่นะถ้ามันรวมงี้นะเราเราลองเอาเนี่ยก็อย่างเงี้ย
นี่ถ้ามันหลวมแบบนี้นะ
เราก็ลองอีก
ต้องลองแหวนก่อนนะจ๊ะ
เพราะว่าบูทบูทแต่ละอันมันสูงต่ำไม่เหมือนกัน สูงต่ำไม่เหมือนกัน
ก็เอาแหวนหนุน
แหวนหนุนแผ่นหนึ่ง
เนี่ยค่ะ เอาแหวน แหวนสีแดง แหวนสีแดงใส่เข้าไปหนึ่งแผ่น
สีแดง หนึ่งแผ่น
อ่าใส่เวลาใส่ก็ใส่ไฟนะคะให้มันตรงรู
ตรงรู
เนี่ยไม่ต้องพับสายไฟขึ้นไปนั่นโอเคได้ละ
นะดูนะนิดเดียว
นี่เห็นไหมมันขยับได้นิดเดียวนะคะ
นิดเดียวแค่นี้ก็พอแล้ว
ขยับได้แค่นี้ก็พอแล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องขยับมากนะจ๊ะ ก็ เรียบร้อยแล้วตัวที่สอง นี่อันนี้สิบสองนิ้ว เนี่ยค่ะสิบสองนิ้วตัวน้อยๆอันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะคะนี่ ยังใหม่อยู่เลย
ใหม่ก็พัง
ใหม่ก็พังค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าเขา ทำมาไม่ค่อยทน
ประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ